ได้โปรด
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในกล้อง
เบาเสียงคลิปนี้ลง เพราะว่าคลิปนี้อาจจะมีตอนบางตอนที่เสียงดังขออภัยด้วย
ซึ่ง วันนี้เราจะมาพาทุกคนนะคะไปสอนวิธีการทำคลิปแบบนี้นะกันนะใน TikTok ก็คลิปแบบนี้ไม่ใช่เลย เราจะมาสอนทำคลิปแบบ แบบไหนนะ แบบตัวนี้
Je suis trop loin pour toi. Je suis trop loin.
แล้วก็ตัวนี้ได้ ตัวนี้นะ วิธีการทำนะคะเดี๋ยวเราจะไปสอนกันก่อนนะแล้วให้ทุกคนเข้าไปที่แอป CapCut หรือว่าไปโหลดแอป CapCut มาก่อนนะจากนั้นให้ทุกคน กดไปที่ตรงโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้เลยค่ะกดไปตรงรูปบวกโปรเจกต์ใหม่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะให้ทุกคนเลือกรูปภาพค่ะรูปอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ ถ้าเราจะเลือกเป็นรูปนี้นะคะให้ทุกคนกดลบด้านหลังตรงนี้ก่อนเลยกดลบไปเลย แล้วก็ให้ทุกคนนะคะเพิ่มเสียงเสียงที่ทุกคนต้องการออกมาเลยนะคะที่วิดีโอ นะคะวิดีโอที่เราทำมาค่ะ เสร็จแล้วให้ทุกคนนะคะ เอ่ม เอาตัวรูปภาพนะคะย้ายตรงนี้นะคะเลื่อนไปเลยนะคะถึงอันสุดตรงนี้ค่ะ ตรงกระเพลงค่ะ ให้ทุกคนต่อไปให้ทุกคนกดไปที่ overlay ด้านล่างตรงนี้นะคะ นี้เลยกดบวกค่ะ ให้ทุกคนต่อไปนะคะให้ทุกคนเลือกรูปภาพหรือว่าวิดีโอตัวนี้นะคะ เรื่องวิดีโอนะคะเดี๋ยวเราจะ ค่อยเอามาให้ทุกคนดูใหม่ นะ ซูมแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วให้ทุกคนนะคะ เอ่มเลือกไปที่ chroma key ตรงนี้ค่ะ และให้ทุกคนเลือกสีค่ะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะจะเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินก็ได้เราจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ความเข้มค่ะ ไล่จนถึงสุดเลยนะคะแบบนี้ แล้ว
Je suis trop loin pour toi.
แล้วมันจะมีเสียงด้วยให้ทุกคนนะคะกดตรงเอิ่มระดับเสียงแล้วก็เอาให้สุด เรื่องที่สำคัญ
Trop loin pour toi.
นะคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ให้ทุกคนนะคะกดเอิ่ม ให้ทุกคนกดตรงนี้นะคะเพิ่มความละเอียดสุดแล้วก็ด้านล่างสุดนะคะหรือแล้วแต่ทุกคนจะไม่ต้องเพิ่มความละเอียดก็ได้นะคะให้เป็นเหมือนเดิมก็ได้เนาะ และให้ทุกคนกดบันทึกตรงด้านบนตรงนี้ไปเลยค่ะ กดไปเลย นะคะ เรื่องวิดีโอนะคะอันนี้นะคะสำคัญสุดเลยนะคะวิดีโอตัวที่มันเป็นรูปนาฬิกาหมุนๆค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนไป อืม อย่างนี้ก่อนนะ ให้ทุกคนไปหาดาวน์โหลดมาก่อน ถ้าหาไม่เจอนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ TikTok เราเลยค่ะ มันจะมีอยู่นะ กดเสร็จสิ้นด้านล่างค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็คือตรงโปรเจกต์ใหม่เหมือนเดิม กดตรงโปรเจกต์ใหม่เหมือนเดิมค่ะ แล้วให้ทุกคนเลือกรูปภาพต่อไปนะคะ พอทุกคนเลือกรูปภาพเสร็จแล้วเหมือนเดิมก็ให้ทุกคนกดลบตัวนี้ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ แล้วให้ทุกคนกดไปที่รูปเสียงเหมือนเดิม เอาเสียงแบบ เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ ต่อไปให้เลื่อนตัวนี้ไปถึงสุดเหมือนเดิม นะคะ สุดเพลง ตรงนี้สุดเพลง มานี้เลย กด overlay นะคะ กดบวกค่ะ เหมือนเดิมเลย ต่อไปให้ทุกคนนะคะ เอาวิดีโอที่เราทำเมื่อกี้นี้มานะคะ แบบนี้ค่ะ เอามาเลย เสร็จแล้วก็ขยายเอามาวางไว้นะคะ ขยายเอามาวางไว้เลย นะคะ มันจะพอหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนกดโครมาคีตรงนี้เหมือนเดิม กดสีขาวเหมือนเดิมเริ่มเงานะคะ เพิ่มเหมือนเดิมเลยอย่างนี้ แต่ว่าถ้ารูปภาพมันดูนี้ไปหน่อยก็อย่าพึ่งค่ะ ให้ถ้ารูปภาพมันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้ เราแนะนำให้ทุกคนกดไปที่ข้อความตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าทุกคนรูปภาพนะคะไม่ได้ใหญ่ถึงประมาณ ทั้งตัวนี้เลยก็ไม่ต้องทำค่ะ แต่ว่าของเรามันใหญ่ เราก็กดเพิ่มข้อความลงไป แล้วก็ ให้ทุกคนนะคะ กดไปตรงนี้ด้านล่างนะคะ แบบนี้เลยใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดตรงสไตล์ แล้วก็เลือกตรงสีดำด้านล่างตรงนี้เห็นไหมคะ สีดำ ให้ทุกคนกดเลื่อนอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ให้ด้านนี้มันเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปทำแบบนี้ไปถึงสุดนะคะ สุดนี้เลย แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ เพื่อความ เออเหมือนเหมือนนะเนาะ แล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ นี่นะคะ วิธีการพิมพ์นะคะ ก็ คือมันจะเป็นแบบนี้ภาษาไทยใช่ไหม ให้ทุกคนกดไปที่ตัวเลขนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ แล้วให้ทุกคนกดไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้ทุกคนกดตัวนี้ด้านล่างเลย ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ฟอฟัน ตัวนี้แหละ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ นะคะ ก็เอาประมาณใหญ่ๆประมาณนี้เลยละกันนะ ถึงสุดอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ กดไปตรงรูปตัวนี้ค่ะ แล้วให้ทุกคนนะคะ กดไปตรงเอ่มตรงนี้ค่ะ โครมาคีอีกนะคะตรงนี้ก็เพิ่มความเข้มก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะคะ มันจะเป็นยังไงไปดูกัน
Je suis trop loin pour toi.
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะนะคะทุกคนสามารถเอาไปลง TikTok ได้นะคะ หรือไปลง YouTube ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ แต่คลิปนี้นะคะเราที่เราทำอยู่เราจะไปลง YouTube แล้วก็ทาง TikTok เลย ทุกคนสามารถไปดูช่องเราได้นะคะ ช่อง TikTok ของเรานะคะ ก็ไปดูได้ในคลิป เอ่มคลิป คลิปของเราที่มันมีหน้าปกคลิปใน YouTube อะค่ะ ที่เป็นบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปดูได้เลื่อนไปตอนสุดท้ายมันจะมีบอกช่องนะคะ ใน TikTok ว่าช่องมันชื่อว่าอะไรนะคะ ใครเล่น TikTok ก็ไปดูได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วให้ทุกคนกดเหมือนเดิม กดบันทึกด้านบนเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้ทุกคนแชร์ไปยัง TikTok เลยค่ะ หรือจะกดเสร็จสิ้นไปแชร์ตรงอื่นก็ได้นะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่ายังไม่จบนะคะ เรามีวิดีโอให้ดูด้วยค่ะ แล้วให้ทุกคนนะคะไปทำต่อได้วิดีโอ ตัวนี้สำคัญมากวิดีโอนาฬิกานะคะ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะ มันสำคัญมาก เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูแล้วกันเนาะ คืออย่างแรกนะคะที่สำคัญให้ทุกคนไปโหลดใน TikTok เลยนะคะ คือนะคะถ้าทุกคนนะคะบันทึกแล้วมันมีลายน้ำนะคะ เรามีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะบันทึกวิดีโอและจะไม่มีลายน้ำค่ะ ก่อนหน้าแรกให้ทุกคนไปโหลด TikTok มาก่อนนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ รอไปก่อน มันจะเป็นคลิป TikTok อย่างนี้นะคะ มันจะเป็นคลิป TikTok แบบนี้เลย คือว่าให้ทุกคนนะคะเอ่มมาตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ คือแบบให้ทุกคนนะคะไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะคะ แอป Save เอ่มแอป Save Tik นะคะ นั่นคือแอป Save TikTok นั่นแหละนะคะ แล้วให้ทุกคนกดไปที่ TikTok ของเรา ให้ทุกคนนะคะไปพิมพ์ชื่อช่องใน TikTok ของเราแบบนี้นะคะ ไปพิมพ์มาเลยนะคะ แล้วมันจะมีคลิปนี้อยู่นะคะ คลิปนาฬิกาให้ทุกคนไปกดบันทึก แต่ถ้าทุกคนไปกดบันทึก มันจะมีลายน้ำใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนลบลายน้ำกัน
Je suis trop
กดตรงนี้นะคะตรง
Pour toi.
จุด แล้วก็กดตรงคัดลอกลิงก์ค่ะ แล้วให้ทุกคนกดไปที่แอป Save Tik นะคะ หรือแอป Save TikTok ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่กดด้านล่างสุดนะคะ กดตรงสีแดงๆนี่ กดไปเลย มันจะเป็นอย่างนี้ ให้ทุกคนกดแดงๆด้านล่างสุด แล้วก็รอมันจะมีโฆษณาค่ะ แล้วมันก็จะเข้ามาในคลิปนี้นะคะ ที่เราดาวน์โหลดมามันจะมีโฆษณานะคะ มันอัปโหลด วิดีโอของเราเสร็จแล้วนะคะ
Je suis trop loin pour toi.
ไปกดติดตามพวกเรากันเลยนะคะ